นี่ก็คือครอบครัวของ Italian Brainrot ของฉันเอง ก่อนรับชมคลิปกดไลค์กับฉันหน่อยนะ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 กดไลค์กับฉันหน่อย กดหรือยัง กดไลค์กับฉันหรือยัง กดแล้วขอบคุณแล้วกันนะ พวกเรากลับได้ เดี๋ยวขอดูสักรอบหนึ่งกดได้ยังเอ่ยไหนขอดูหน่อยสิกดยังกดแล้ว ขอบคุณมากๆเลย พวกเรากลับ
และนี่ก็คือ Steal a Brainrot นะครับทุกคน เย้ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันของ gmod นะครับทุกคน เรามาดูกันหน่อยสิครับว่า แต่ละคนเขาจะมีตัวละครของ Brainrot ตัวอะไรบ้างเอ่ย โอ้โหเพียบเลยนะครับ โอเค พี่เจฟลีขอเข้าไปเยี่ยมชมหน่อยแล้วกันนะครับ
เฮ้ยจะมาขโมยของฉันเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ขโมยครับ ขอดูหน่อยแล้วกัน
โอเคกลัวฉันจะจับมาได้มันยากแสนยากเหลือเกินไอ้พวกนี้
มีใครบ้างเอ่ยของคนนี้ ว้าว มีเจ้าฉลามทาราเลโลทาราล่า ตุงตุงตุงโอ้มีตุงตุงทั้งสองเวอร์ชันเลยนะครับ มีเจ้าหัวกะโหลกตุงตุงตุงด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าจระเข้สับปะรดเริ่มปตพิมพ์แล้วก็เจ้าบอมาดิโดโคโคดิโลนะครับทุกคน โอ้ จับมาได้ไงครับเนี่ย
ฮ่าฮ่าฉันบอกเลยว่ากลัวจะจับมาได้ฉันเกือบถูกพวกมันกินนะ
แล้วด้านบนมีไหมเอ่ย
ด้านบนก็มีเหมือนกันแต่ว่าด้านบนนี้คือตัวระดับ secret เลยนะหายากสุดๆไปเลย
โอเคครับ ขอขึ้นไปดูหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้เลยจ้า
ขอขึ้นมาดูด้านบนหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนว่ามันระดับ secret จริงหรือเปล่า อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหจริงด้วย นี่มันคือบอส Italian Brainrot นี่นะโอ้โห มีเรืองแสงด้วยนะครับทุกคน นี่คือระดับ secret เลยนะเนี่ย โอ้แล้วด้านบนมีอีกไหมเอ่ย น่าจะไม่มีนะครับ ขึ้นไปไม่ได้เฮ้ยมันติดไอ้เจ้าบอสอยู่นะครับทุกคน
จับฉันมาทำไมวะเนี่ยปล่อยฉันปลดปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ฉันยังไม่อยากถูกจับปลดปล่อยฉันออกไป
โอเคครับ ไปขอดูบ้านของคนอื่นต่อเลยแล้วกันนะครับ บ้านของคนนี้มีบอสของ Italian Brainrot ด้วยนะครับ น่าจะระดับ secret เลยนะเนี่ย โอเค บ้านหลังถัดมาของใครเอ่ยอ่ะ ขอฝั่งนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ ขอเช็คหน่อยว่ามีใครบ้างเอ่ย ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ
เชิญเลยจ้า
โอเคครับ บ้านของคนนี้ โอ้โห นี่คือเจ้าฮอตพอตนะครับทุกคน เป็นโครงกระดูกนะครับ โทรศัพท์โครงกระดูก แล้วก็มีเจ้า มีเจ้าเพนซาฮุระด้วยนะครับทุกคน โอ้ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สวนนี่คือใครเอ่ย เอ๊ะ มันคือเจ้าลิงส้มนี่นา โอ้โห จับมาได้ไงแล้วเนี่ย ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีนกพิราบนะครับ ใส่สูทด้วยนะครับ แถมมีกล้อง และนี่ก็คือเจ้าหมูเครื่องซักผ้า แล้วก็เจ้ามาชื่ออะไรวะเนี่ยไอตัวนี่กีวีนะครับทุกคน ปีปีกีวี โอเคแล้วระดับ secret มีไหมครับ
มีเหมือนกันแบบ secret ฉันบอกเลยว่าฮ่าฮ่าฉันโหดกว่าคนอื่น
ขอดูหน่อยนะครับ
ได้เลย
โอเคครับขอขึ้นไปดูระดับ secret หน่อยละกันว่ามีตัวอะไรบ้างเอ่ยฮึบมีใครบ้างเอ่ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้มี2ตัวเลยนะครับทุกคนระดับ secret โอ้โห นี่ก็คือเจ้าเชฟกามปูโอ้เป็นเชฟปูนะครับทุกคนโอ้จับมาได้ไงแล้วเนี่ยแล้วก็มีเจ้าหมาเปียโนโอ้โหของคนนี้โคตรโหดเลยนะครับ มี secret ตั้ง2ตัวเลยแน่เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ยโอ้ปูอะไรวะเนี่ยใส่ชุดเชฟด้วยนะครับโอเคครับถือว่าบ้านของคนนี้โหดมากๆเลยครับโอเค บ้านหลังถัดมานะครับเอาเป็นเอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ
เชิญเลยจ้า
บ้านของนี้เดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยเอ๊ะ ไม่เหมือนกับนกนะครับแต่ว่ามันมีสมองของมันเห็นชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มีใบพัดด้วยโอ้ยโคตรแปลกเลยนะครับ เจอแล้วครับทุกคนเจ้าฮอตพอตนะครับ ส่วนฝั่งนี้เอ๊ะนี่ใครเอ่ยเจ้า อะไรเนี่ยมันคือกระบองเพชรนะครับทุกคน เป็นตัวเป็นกระบองเพชรนี่ก็คือเจ้าช้างมะพร้าวแล้วก็ลิงสับปะรดโอ้โหบ้านของคนนี้ก็มีตัวโหดเหมือนกันนะครับว่าแต่มี secret ด้วยไหมเอ่ย
secret ฉันก็มีฉันบอกเลยว่าฉันนี่แหละมั่นใจว่าฉันคือคนที่มี secret โหดที่สุดแล้ว
งั้นขอดูหน่อยแล้วกันนะครับขอขึ้นไปดูหน่อยว่า secret นี้มันจะขนาดไหนแล้วเนี่ย โอ้จริงด้วย secret 2ตัวเดี๋ยวไอตัวนี้มันคือแรดแต่ว่ามันยืนนะครับแล้วทำไมมันทำท่าแบบนี้ล่ะเนี่ยโอ้
ยโยโยโยฉันเต้นก่อนฉันอยากจะออกไปแล้ว
ส่วนนี่ก็คือเจ้าเอ้ยเดี๋ยวมันเหมือนกับควายป่าเลยนะครับแล้วก็ตัวของมันเป็นกล้วยโอ้ยโคตรโหดไปเลยโอ้ยเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย
มอฉันยังไม่อยากจะกินยาฉันอยากจะออกไปกินมนุษย์ปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ฉันอยากจะออกไป
โอ้โหดจริงๆเลยโอเคถือว่าบ้านของคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังนะครับที่โหดมากๆเลยนะครับจับมาได้ไงเอ่ยถัดมานะครับฝั่งนี้เลยนะครับ สวัสดีครับขอดูหน่อยละกันว่ามีตัวอะไรโหดบ้าง
เข้าไปดูเลยครับ
มีใครเอ่ย นี่ก็เป็นบาลาเลียนาคาปูชิน่าเป็นเจ้ากบยางรถยนต์คาปูชิโน่นินจา ฝั่งนี้ก็จะเป็นโอดินดินดุนเฮ้ยตุงตุงตุงร่างแก่ก็มีด้วยนะครับ แล้วนี่ก็คือตุงตุงตุงเฟส2โอ้ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับว่าแต่ระดับ secret มีไหมเอ่ย
มีเหมือนกันเชิญขึ้นไปดูเลยครับ
โอเคครับขอขึ้นไปดูตัวระดับ secret เลยแล้วกันนะครับทุกคนฮึบฮึบฮึบอ่ะปีนขึ้นไปฮึบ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 โอเคอยู่ไหนเอ่ย ว้าวนี่เหรอตัวระดับ secret มันคือจอมโจรกีวีนี่นาโอ้ยมาถือปืนด้วย
แต่ว่าปืนของฉันตอนนี้มันไม่มีลูกแล้วเฮ้ยไอ้พวกมนุษย์แกจับฉันมาฉันอยากจะออกไปแล้วปล่อยฉันไปเถอะฉันไม่อยากจะขโมยแล้วฉันไม่อยากจะเป็นหัวขโมยฉันจะกลับตัวกลับใจ
โอเคครับถือว่า โหดมากๆเลยนะครับบ้านหลังนี้ก็มี secret แค่1ตัวเท่านั้นนะครับทุกคนโอเคไปดูบ้านหลังถัดมากันเลยนะครับ โหมีแต่แบบว่าไม่ซ้ำกันเลยนะครับโคตรเยอะเอาเดี๋ยวบ้านหลังนี้พี่เจฟลีเคยดูแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหลังนี้นะครับใช่ไหมเอ่ยเอาเดี๋ยวเหมือนพี่เจฟลีเดินกลับมาไหมเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวเราดูแล้วนี่นาบ้านหลังนี้ ถัดมาก็จะเป็น ของคนนี้ก็ดูแล้วเอ๊ะ แสดงว่าพี่เจฟลี ดูหมดหรือยังเอ่ย ฮึบฮึบฮึบยังเหลือฝั่งนี้ครับโอ้โหเดินกลับหลังได้ไงวะเนี่ย ตรงนี้ก็ยังไม่ดูนี่นานี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนมีใครบ้างเอ่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ
เชิญเลยครับ
มีใครเอ่ยมีเจ้าเป็ดเครื่องบินมีคาปิบาร่ามะพร้าวแล้วก็มีเจ้าหมีนะครับโอ้โหก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยส่วนฝั่งนี้โอ้โหมีไอ้เจ้ากระรอกถือปืนนะครับมาเฟียกระรอก มีกล้วยลิงนะครับแล้วก็การามาลาลามนะครับโอ้โหถือว่าโหดเหมือนกันนะครับเนี่ยของคนนี้
ใช่แล้วฉันบอกเลยว่า อย่าคิดจะมาแย่งของฉันกลัวฉันจะจับมาได้ฉันก็เกือบจะตายเหมือนกันมันจะกินฉันให้ได้เลยไอ้พวกเนี่ยแต่ยังดีฉันสะกดมันไว้แล้ว
ว่าแต่มี secret ไหมเอ่ย
มีเหมือนกันเชิญเข้าไปดูห้ามขโมยนะ
โอเคครับขอขึ้นไปดูตัวระดับ secret หน่อยละกันโหดขนาดไหนแล้วเนี่ย secret อึ๊บอยู่ไหนเอ่ยโอ้โห ตัว secret โคตรโหดไปเลยมันคือเจ้าโรตีสมิตตี้ครับทุกคนโอ้ยเรืองแสงด้วยว้าว
ไม่นะพวกแกจับครอบครัวฉันมาถ้าฉันออกไปได้แล้วก็ไอ้พวกมนุษย์ทุกคนจะต้องตายพวกแกจะต้องตายฉันจะกินพวกแกให้หมดเลยถ้าฉันออกไปได้
ว้าวมันเป็นตัวขนมหวานนะครับแต่ว่าหน้าตาของมันน่ากลัวมากๆเลยแถมใส่รองเท้าด้วยนะครับทุกคนด้านบนมีไหมเอ่ย ด้านบนไม่น่าจะมีนะครับโอเคครับเอ้ยเดี๋ยวบ้านใครเอ่ยอ๋อบ้านหลังนี้พี่เจฟลีเข้าไปดูแล้วนะครับโอเคไปดูบ้านของคนถัดมากันเลยนะครับ หลังนี้ดูหรือยังเอ่ย หลังนี้เอ้ยยัง ไม่ได้ดูนะครับใช่ไหมเอ่ยขอดูหน่อยได้ไหมครับ
เชิญเลยครับ
บ้านนี้มีใครโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหตัวนี้โคตรน่ากลัวเลยครับมันคือเฮอร์เรอร์บาลาเลน่าคาปูชิน่าว้าวโอ้ยโคตรโหดไปเลยส่วนตรงนี้โอ้โหก็มีเฮอร์เลอร์ตรงๆด้วยนะครับของคนนี้มีแต่ตัวโหดนะครับส่วนนี้ก็คือเจ้าปีศาจบุรีนะครับ แล้วก็มีเจ้าเพนซาโฮรามีเจ้าลิงอะโวคาโดแล้วก็ลิงมะพร้าวนะครับถือว่าโหดมากๆเลยนะเนี่ยโอ้โห แล้วมี secret ไหมครับ
มีครับเชิญขึ้นไปด้านบนได้เลยครับ
ตัวระดับ secret อยู่ด้านบนนะครับโอเค น่าจะอยู่ด้านบนกันทุกตัวอุ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย มีหัวเป็นฉลามแต่ว่ามีตัวเป็นหมาเอ้ยเจ้าหมาฉลามไหมเนี่ยโอ้ยเพิ่งเคยเห็นมาก่อนเดี๋ยวโคตรแปลกไปเลยครับโอ้ยไอตัวนี่เจ้าหมาฉลามครับทุกคนโอ้ยเดี๋ยวถือว่าเป็นระดับ secret เลยนะเนี่ยเรืองแสงด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหจับมาได้ไงเอ้ยเดี๋ยว มีควันไฟด้วยน่าจะเป็นเจ้าปีศาจบุหรี่ครับทุกคน ถัดมาเลยนะครับ ดูอย่างนี่ยังไม่ดูครับเอ้ยเดี๋ยวมีเสียงดนตรีด้วยครับ เสียงดนตรีอยู่ไหนเอ่ยขอดูหน่อยได้ไหมครับ
เชิญเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวมีเสียงดนตรีด้วยเสียงดนตรีอะไรเอ่ย
อ๋อพอดีว่ามันมีตัวระดับ secret ฉันกว่าจะจับมันมาได้ฮ่าฮ่ามันคงจะส่งเสียงร้อง
โอเคขอเข้าไปดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็คือเจ้ายีราฟแตงโมเจ้าหมูระเบิดตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าสิงโตกระบองเพชร เจ้าแมวกุ้งแล้วก็ฟริฟราครับนกเงือกนะครับโอ้โหก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับเนี่ยขอขึ้นไปดู secret หน่อยแล้วกันนะครับ
เชิญเลยครับ
ระดับ secret จะขนาดไหนเอ่ยมีเสียงดนตรีด้วยนะครับ อ่ะขอขึ้นมาดูหน่อยใครเอ่ย ว้าวจริงด้วยโอ้มีเจ้าพิซซ่านะครับโอ้โคตร secret ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวใครวะเนี่ย มันรวมร่างกันครับทุกคนมันคือตุงตุงตุงรวมร่างกับกบยางรถยนต์แล้วก็มีแขนเป็นเจ้านินจาคาปูชิโน่นะครับโอ้โหร่างนี้โคตรสุดยอดไปเลยโอ้ย
ปล่อยครอบครัวฉันไปเดี๋ยวนี้เฮ้ยไม่นะไอ้พวกมนุษย์ใจร้ายจับพวกฉันมา
โอเคครับดูเหมือนว่าโอ้โหน่าจะโหดมากๆเลยนะครับเนี่ยหมดหรือยังเอ่ย บ้านหลังนี้ พี่เจฟลีก็ยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับขอเข้าไปชมหน่อยนะครับ
เชิญเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงดนตรีด้วยนะครับ มีเจ้าตาตาตาซาฮรามีเจ้าอูฐตู้เย็น มีเจ้านกนักรบแล้วก็ตู้ตุงตุงซีอีเตอร์เฟส2โอ้ แต่ก็มีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ
เฮ้ยกว่าจะจับมาได้ฉันจับมาได้แค่นี้แหละ
แล้วมีตัวระดับคิด secret ไหมครับ
มี
โอเคขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะครับ ฮึบเดี๋ยวหลดโอ้ยขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่เอ้ยขอขึ้นไปดูหน่อยแล้วกันตัวระดับ secret จะขนาดไหนเอ่ยฮึบ ว้าวระดับ secret เหรอเนี่ยโอ้โหเรืองแสงด้วยมันคือแอปเปิลเขียวนะครับทุกคนโอ้โห โคตรเทพเลยครับดูมันยืนนิ่งเลย
ฉันโมโหไอ้พวกมนุษย์ไอ้พวกนี้มันจับครอบครัวของฉันมา
โอเคครับดูเหมือนว่าพี่เจฟลีจะเยี่ยมชมทั้งหมดแล้วนะครับทุกคนว่าแต่จับพวกมันมาได้ไงครับเนี่ย
ฮ่าฮ่าบอกเลยว่ากลัวจะจับมาได้โอ้ใช้เวลานานมากๆเพราะว่ามันคือสัตว์กลายพันธุ์ที่หนีออกจากสวนสัตว์มาไงเล่า
อ๋อมันคือสัตว์กลายพันธุ์นะครับแล้วก็หนีออกจากสวนสัตว์ก็เลยจับมันมาขังไว้ที่นี่นะครับทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวพวกเราทำไมดูเหมือนว่าสัตว์มันกำลังคลั่งเฮ้ยเดี๋ยวสัตว์มันคลั่งมันออกมาเอ้ยเดี๋ยวอะไรเฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้ดูเหมือนว่าแต่ละตัวมันจะออกมาแล้ว
พวกเรา มันออกมาแล้วรีบหนีกันแล้ว
โอ้ยออกมาแล้วครับทุกคนโอ้โห
ฮ่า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 พวกเราได้เวลาเอาคืนไอ้พวกมนุษย์แล้วไปไล่จับพวกมันกินเลยฮ่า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 เฮ้ยอย่าแย่งฉันฉันขอนะจับลูกคนนี้อย่าแย่งฉันอย่าแย่งฉันขอ
โอ้ยพวกมันออกมาแล้วครับทุกคนอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว ออกมากันหมดเลยครับทุกคนอะไรวะเนี่ยเอ้ย
นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ไหนพวกมนุษย์มาดิช่วยกินพวกแกให้หมดเลย
เฮ้ย พวกมันออกมากันหมดเลยครับเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมีใครรอดบ้างไหมเอ่ย ไม่มีใครรอดเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวแล้วก็มีแก๊งของเยอะเป็นหลอดเป็นรอดเหมือนกันนะครับทุกคนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยพวกมันบ้าคลั่งครับทุกคนตอนนี้
เออยังมีไปหนึ่งคนอยู่ข้างนอกพวกเรา จะไปกินมัน
มีใครรอดบ้างไหมเอ่ยเดี๋ยวหาคนรอดชีวิตก่อนครับทุกคนมีใครรอดบ้างไหมเอ่ย ต้องหาเขาก่อน
นี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวลงมาโอ้ย เดี๋ยวไม่มีใครรอดเลยนะครับอะไรวะเนี่ยโอ้ยลงไม่มีคนยิงพี่เจฟเลยนะครับทุกคนโอ้โหอะไรเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเอ้ยช่วยด้วยโอ้ยไม่เมื่อกี้พี่เจฟลี
ฮ่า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 เรียบร้อยฉันได้กินมนุษย์ทั้งหมดแล้ว